จังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยมาแล้วนะครับในส่วนของด้านหลังของเราตรงนี้จะเป็นในส่วนของเรือพนมพระนะฮะแล้วก็เป็นขบวนแห่จากวัดบ้านใหม่พัฒนาตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ความสำคัญ ของ
นะครับ จะเห็นของสาวงามมาในชุดผ้าไทยสีม่วงอ่อนๆนะฮะสีพาสเทลครับน้องกะเพราครับ
ทั้งการดำรงชีวิตความเป็นอยู่การประกอบอาชีพภาษาอะไรต่างๆนะครับระหว่างอุบลกับสุราษฎร์นะครับ ระยะทางก็ห่างกันประมาณสัก สองพัน กิโลเห็นจะได้นะครับแต่ก็ไม่ได้เป็น
ค่ะ
สิ่งที่มาขวางกั้นความ
มาในธีมสีม่วงนะคะพี่เดีย
ร่วมกันสืบสาน วัฒนธรรม
บำร่มราชภักดีค่ะ สวยมากนะคะ โอ้โห ตัดกับร่มสีเหลืองนะคะ สวยสดงดงามทีเดียวค่ะสำหรับวัดบ้านใหม่พัฒนานะคะ เราสองคนก็สวยสดงดงามไม่แพ้กันนะคะพี่เดีย ต้องขอบคุณชุดพิธีกรสวยๆนะคะ จากร้านปลายฟ้า Wedding House Studio โดยพี่บีแล้วก็พี่กิฟด้วยนะคะ ร้านก็อยู่ที่บริเวณเกาะลำพูค่ะ
ที่ สามารถให้ความมั่นใจได้
ขอบคุณไปยัง ที โอ ที จำกัดมหาชนนะคะ บริษัทสิริสิงห์กรุ๊ปค่ะ ที่เอื้อเฟื้อในส่วนของการติดตั้งสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในการถ่ายทอดงานดีๆในวันนี้ค่ะ
นะครับในส่วนของขบวนที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของวัดบ้านใหม่พัฒนา สีสีสดใสกันเลยทีเดียวนะครับ บรรยากาศคุณผู้ชมครับ วันนี้บรรยากาศก็ไม่ร้อนมากจนเกินไป เราสามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับทำบุญร้อยวัด วันเดียวนะฮะสามารถที่จะทำได้เลย นี่ครับในส่วนของวัดบ้านใหม่นะฮะน้องเนตตี้นะฮะน้องเนตตี้ก็มากับสาวงามนะฮะของเราอีกคนหนึ่งนะฮะเป็นชุดที่ดีไซน์ออกแบบมาเก๋ไก๋ไม่เหมือนใครนะฮะ แล้วก็จะมี แล้วก็จะมีในส่วนของจังหวะดนตรีที่เร้าใจมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
วิจิตร วิชิตบุญจริงนะคะ พร้อมด้วยช่างเพียงอีกสี่ท่านนะคะ ใช้ระยะเวลาในการดำเนินงานโดยประมาณ วันค่ะ
ในโอกาสนี้ต้องขอต้อนรับ สภาผู้แทนราษฎร
และขบวนที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับจะเป็นในส่วนของขบวนเรือพนมพระวัดบ้านใหม่พัฒนาเป็นเรือนารายณ์ทรงสุบรรณนะครับ ในส่วนของเรือนารายณ์ทรงสุบรรณนะครับพระที่ตั้งบนบุษบกจะเป็นพระปางอุ้มบาทนะครับเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันพระครูสังฆรักษ์อำนาจสุมโน ชื่อพระเกจินะครับก็จะเป็นหลวงพ่อพระสุธรรมวาทีอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับ มีชื่อเสียงเป็นพระอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนา กรรมฐาน ได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลวัดประดู่นะครับและหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยครับ
ภาพการประชาสัมพันธ์ที่ปรากฏบน
ในส่วนของรางวัลที่ได้รับนะครับจากเรือพนมพระนะฮะก็จะได้รับรางวัลชนะเลิศเพชรก่อและได้รับถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อย เก้า
โซเชียลหรือเปล่านะครับและณเวลานี้
แล้วก็ได้รับรางวัล ที่สองนะครับ ยังเป็นเรือพนม สุราษฎร์ธานีด้วยครับคุณผู้ชมครับ
มี การ การแพร่ระบาดของ
วันนี้นะครับก็มีคุณ